วันนี้รายการปากว่ามือถึงมี ห้า เคล็ดลับง่ายๆในการเตรียมตัวสอบมาฝากกัน หนึ่ง ปิดทีวี คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต เอ็ม พี สาม มีสติอยู่กับหนังสือ สอง นั่งสมาธิสัก ห้า นาทีก่อนอ่านหนังสือหรือก่อนเข้าห้องสอบ สาม สรุปเนื้อหาใจความสำคัญ สี่ ก่อนวันสอบห้ามหักโหม เพียงทบทวนเนื้อหาที่สรุปไว้ก็พอ ห้า รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและสมอง นอกจากเคล็ดลับที่นำมาฝากแล้ว ยังมีน้องๆคนเก่งอีกสองคนที่จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆก่อนสอบให้เพื่อนๆด้วย
ครับผมเทคนิคสำคัญของผมนั่นก็คืออ่านหนังสือแบรนด์ Summer Camp นั่นเองครับผมก็จะเป็นหนังสือที่สามารถสรุปข้อสอบไว้ตามวิชาวิชาต่างๆนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณก่อนนะครับผมที่มีกระแสตอบรับดีๆให้ขนาดนี้นะครับได้เห็นเพื่อนๆเนี่ยแชร์กันสนั่นโซเชียลไปหมดเลยครับแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ
ก็สำหรับน้องๆทุกคนที่กำลังผ่านช่วงเวลานี้นะคะปรางก็เข้าใจเพราะว่าผ่านมาเหมือนกัน ซึ่งช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น้องๆอาจจะรู้สึกว่ามันสิ้นหวังแล้วก็ยากลำบากมากๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอผ่านไปได้ก็จะทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเองค่ะ ก็ขอให้น้องๆเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ แล้วก็อย่าลืมดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดให้เป็นตัวช่วยด้วยนะคะ
สามารถเข้าไปชมไวรัลคลิปเรื่องจริงก่อนสอบเต็มๆได้ที่ YouTube Search เรื่องจริงก่อนสอบ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ต้นปีแบบนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนตัวเอง เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ มุ่งมั่นกับการสอบครั้งสำคัญ ไม่มีอะไรยากเกินไปกว่าความมุ่งมั่นทุ่มเทของเราแน่นอน